ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าถึงแม้ว่าผมเนี่ย จะอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมากขนาดไหน แต่นะครับเด็กผีอย่างผมผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงอย่างผมเนี่ย ไม่ได้เชียร์ให้ทีมแพ้ ไม่ได้เชียร์ให้ทีมแบบพลาดท่าเพื่อที่เอริกเทนฮากนะครับจะได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งเร็วๆ คืออยากไหมอยากถามว่าอยากไหมแน่นอนนะว่ามากเมื่อไหร่จะออกไปสักที แต่ถามว่าแล้วอยากให้ทีมแพ้ไหมแม่งก็ทำใจไม่ได้ไม่อยากเห็นความพ่ายแพ้ไม่อยากเจ็บปวดนะครับไม่อยากท้อแท้ไม่อยากห่อเหี่ยว นะคือมัน มันแบบมันไม่มีความสุขอะ่ะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้แมนยูไม่อยากเห็นแมนยูแพ้แน่ๆแต่ในขณะเดียวกัน อย่างที่ทุกท่านดูคลิปเมื่อวาน ผมอะ มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าด้วยสภาพแบบนี้ ด้วย ฟอร์มการเล่นแบบนี้ด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้เนี่ย มันคงเป็นเรื่องยากนะครับยากถึงยากมากๆที่จะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับแอสตันวิลล่าทีมอันดับห้าของตารางพรีเมียร์ลีกที่มีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับมีฟอร์มการเล่นที่ เข้าขั้นสม่ำเสมอมีความคงเส้นคงวามากกว่าปีศาจแดง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดแล้วล่ะว่าคงไม่ชนะ และผลสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนั้นเกมระหว่าง แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่วิลล่าพาร์คเมื่อคืนนี้นะครับ จบลงด้วยการทุบไข่กันไม่แตก นะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อันดับแรกเนี่ยที่อยากจะพูดถึง นะไปดูเรื่องของการ จัดตัว เอริกเทนฮากจัดตัวเมื่อวานเนี่ย ต้องบอกว่า Big Surprise Big Surprise นะครับตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็ก จริงๆแล้วเนี่ยคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งที่ถ้าผู้เล่นไม่เจ็บ หรือไม่ฟอร์มตกไม่ฟอร์มย่ำแย่โหลยถ้อยจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงกัน ลองสังเกตดูนะครับทีมที่ประสบความสำเร็จ เขาจะหาคู่เซนเตอร์แบ็กที่เข้ากันได้ที่รู้ใจกันนะครับที่คุ้นเคยกันที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเหมาะสมแล้วก็ใช้ไปอย่างต่อเนื่อง ทีมที่จะเป็นแชมป์ทุกทีมจะต้องมีคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับที่เป็นหลักแล้วก็ใช้ไป อย่างต่อเนื่องไปตลอด เหมือนแมนยูจะหาเจอคือมาไตเดลิกเด็กเก่าของเทนฮากกับลิซันโดมาติเนส ก็ใช้ไป จนกระทั่งเมื่อกลางสัปดาห์คู่นี้ หลุดฟอร์ม ไปถูกไอ้ ไอ้กองหน้ารูปร่างยักษ์ปักลัน ของปอโต้ซามูโอ้โหมัน กระแทกกระทันซะแบบเสียหลักเลย ต้องเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็กในระหว่างเกมช่วงท้ายก็ส่งแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนส์ลงมา เมื่อคืนนี้เอริกเทนฮากเลยจัดใหม่ฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเปลี่ยนเลย ของเก่าถอดทิ้งดีกว่า นะลิซันโดมาร์ติเนสกับมาไตเดอลิก เอาออกไปใช้แฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวน <laughs> นะผมคิดแล้วก็เออ ธรรมดาเขามีแต่ rotation บอลถ้วย อันนี้ rotation ในบอลพรีเมียร์ลีกเท่านั้นไม่พอนะครับ คือ ทั้งแม็กควายทั้งอีแวนส์เนี่ยไม่ได้ติดทีมชาตินะครับเดี๋ยวช่วงเบรกทีมชาติก็ไม่มีอะไรทำได้พักว่างๆอยู่ว่างๆในขณะที่มาไตเดอลิกกับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับเดี๋ยวต้องไปรับใช้ทีมชาตินะเดอลิกก็ไปรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์มาร์ติเนสก็ไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินา เดี๋ยวในช่วงเนี่ยในช่วงเบรกทีมชาติต้องไปรับใช้เฮ้ยเพราะฉะนั้น หวังดีไง พักให้เขาหน่อย <laughs> พักให้เขาหน่อยคำนึงถึงทีมชาติตัวเองด้วยเอริกเทนฮากแหมน่ารักจริงๆเลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคไม่ว่ากันนะฮะในเมื่อคู่เก่า มัน มันมีความผิดพลาดนะครับ ก็เปลี่ยนคู่ใหม่ แต่พอเปลี่ยนทีมแบบนี้ ถ้าผลการแข่งขันออกมาไฉไล นะคุณก็จะรอดตัวไป แต่ถ้าคุณแพ้เมื่อไหร่โอ้โหรับรองได้ นะครับจัดทีมแบบแปลกๆจัดทีมแบบเพี้ยนๆจัดทีมแบบ ค้านสายตาประชาชีและถ้าทะลึ่งแพ้ขึ้นมา คุณมึงก็จะถูกเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ยัดเข้าไปทางรูทวารหนักตามระเบียบ <laughs> อ่ะโอเค จัดตัวเพี้ยนแต่ก็ขึ้นอยู่การแข่งขันนั่นแหละถ้าอย่างที่ผมบอก ถ้าผลงานมันออกมาดีก็ว่าอะไรผู้เป็นโค้ชเขาไม่ได้ สิ่งที่เห็นในครึ่งแรก ยอมรับตามตรงนะฮะ ผมผิดคาดพอสมควรเพราะผมคิดว่า แอสตันวิลล่าคงมาแบบมั่นใจ มั่นใจในตัวเองมากว่าไอ้คู่ไอ้ผู้มาเยือนเนี่ยแม่งไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนี้มันมีแต่ชื่อ นะมันมีแต่ชื่อมันไม่มีอะไรแล้วไม่มีใครกลัวแล้วไม่มีใครเขาขามเกรงปีศาจแล้วมันไม่ใช่พญามัจจุราชเหมือนเก่า ก็คิดแบบนั้นคิดว่าเดี๋ยวแอสตันวิลล่าคงดาหน้า ปูพรมเข้าใส่แมนยูแบบเป็นชุดๆนะฮะคือแบบเดินหน้าเข้าหาแล้วก็ปล่อยหมัดรัวๆที่ไหนได้ วิลล่าเล่นแบบกล้ากล้ากลัวกลัวซะอย่างนั้น เฮ้ย เฮ้ยมันก็ยังพอขู่เขาได้นี่หว่าชื่อเสียงของแมนยูนะวิลล่าก็เล่นแบบเกรงเกรง กล้ากล้ากลัวกลัวแถมเกรงเกรง นะครับ ไม่กล้าบุกแบบเต็มตัว ไม่กล้าที่จะเดินหน้าหลังไม่ดันสูงนะแล้วก็ไม่เล่นแบบ ด้วยความรวดเร็วเล่นเกมช้าเล่นด้วยความรัดกุม พูดง่ายว่าระมัดระวังตัวเลยทีเดียว ในขณะที่แมนยูก็ดีกว่าที่คิดนะครับมีความ สิ่งที่เห็นนะสัมผัสได้ ดูมุ่งมั่น ดูทุ่มเทดูกระตือรือร้น ดูมีความกระเฮี้ยนมากขึ้น มีการขยับตัวมีการวิ่งไล่ล่าบอล นะครับเกมอ่ะ ไม่ได้เป็นรอง รูปเกมออกมาสูสี จังหวะเข้าทำแมนยูยิงตรงกรอบมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากเรามองลึกลงไปในรายละเอียดจริงๆเนี่ย นะในความสูสี นะครับในความที่ไม่ได้เป็นรองของแมนยูเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคเกมรับตอนเนี้ย เกมนี้ไม่มีปัญหาแล้วทั้งแม็กควาย ทั้งไอ้จอห์นอีแวนนะครับมัสลาวีหรือแม้แต่เดียโก้ดาโล ที่ชอบทำอะไร <laughs> ชอบชอบทำอะไรเฟ้อเฟ้อฟ้าฟ้าเนี่ย วันนี้แผง back four เล่นกันได้ดี นะเล่นกันได้แบบ ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเลยเก็บกินหมดลูกกลางอากาศนะครับชิงจังหวะสกัดตัดบอล นะแบ็คสองข้างไม่ได้ถูก คู่แข่งเผา ไม่ได้เสียทีไม่ได้พลาดท่าให้คู่แข่ง เกมรับโอเค แต่พอดูเกมรุก ไอโอกาสที่มี ไอตัวเลขที่มันตรงกรอบเนี่ย มันมาจากความสามารถเฉพาะตัวครับ นะมีจังหวะหนึ่งมาคัสแรดฟอร์ดตัดบอลได้จากแมตตี้แคชแล้วก็ลากเลื้อยตัดเข้าไปยิง อีกจังหวะหนึ่งอเลฮันโดกานาโชก็ลากเลื้อย แล้วก็ไม่ยอมส่งให้เพื่อนนะไอ้ฮอยลุนแม่งก็ยืนมึงก็ยิงมุมแคบ ให้ผู้รักษาประตูเซฟ เห็นไหมฮะเกมรุกของแมนยู มาจากการลากเลื้อยเข้าไปยิงของตัวผู้เล่นเอง ไม่ได้มาไม่ได้เกิดจากการเล่นแบบเป็นทีม ไม่ได้เกิดจากการประสานงานกันมีการสอดรับวิ่งอ้อมหลัง ให้แล้วไปหรืออะไรแบบนั้น นะ มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากการเล่นเป็นทีม ในขณะที่เราจะเห็นบางครั้ง บางช่วงบางตอนเฮ้ย มีการเล่นกันเป็นกลุ่มก้อนเว้ยเคาะบอลกันโอ้โหชึ่งช่างเคาะบอลกันตามช่องเสร็จ ข้างบนนะฮะพอไปถึงตัวบนหน้ากรอบเขตโทษมันพลิกขึ้นได้ พอมันพลิกขึ้นได้มันเห็นมี เพื่อนร่วมทีมอยู่อีกคนสองคนน้อยไป แม่งวน นะวนไปเคาะกันใหม่เคาะไปเคาะมาคืนหลังอีกตัด กูนี่อึ่งเลย นะ กูนี่อึ่งเลย เหี้ยอะไร บางจังหวะ ตัดบอลได้ต้องจู่โจมอย่างรวดเร็วสายฟ้าฟาด กระชากปืดปืดปืดมาต้องเล่นเร็วสิจังหวะโต้กลับอะ transition เว้ยก็เนี่ยมันเข้าแผนของเอริกเทนฮากแล้วไง transition direct บอลมา ได้บอลปุ๊บอเลฮันโดกานาโชดึงจังหวะซะอย่างนั้น ดึงจังหวะให้ช้าลงซะอย่างนั้นทั้งทั้งที่มันต้องเล่นเกมเร็ว บิวอัพครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงการบิวอัพหน้ากรอบเขตโทษโอนาน่าบิวอัพนะมีมัสราวีมีมาไตเดอลิก มีคอบบี้เมนูคอยบิวอัพกัน เวลาบิวอัพเนี่ยต้องบิวต่ำๆล่อให้คู่แข่งเนี่ยเขาขยับขึ้นมา ให้เขาขึ้นมาบีบแล้วเดี๋ยวเราแก้เราแกะ press ออกไป มันจะได้เกิดที่ว่างเยอะๆแกะได้เว้ย เฮ้ยแมนยูแกะ press คู่แข่งได้ พอแกะได้เจอที่ว่างมันก็ต้องโจมตีมันก็ต้องจู่โจมแบบรวดเร็วสิ บอลไปถึงครึ่งสนามกูดึงจังหวะแปะคืนหลังไอ้เหี้ย แล้วมึงจะแก้ press มาหาป้ามึงเหรอ พอแก้ได้แทนที่จะได้เร็วไปดึงจังหวะให้มันช้ามีอีกจังหวะหนึ่งอเลฮันโดกานาโช หลับหูหลับตาเลี้ยงงุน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  นะเจอคู่แข่งก็ขวางอยู่สองสามคนกูก็จะไปกูก็จะพยายามจะฝ่าดงตีน เงยหน้าขึ้นมามีเพื่อนร่วมทีมมารอรับบอลแทนที่จะส่งบอลให้นะล้มคว่ำล้มหงายไป ขยับตัวลุกขึ้นมาแทนที่จะเอาบอลออกไปเอาตัวรอดไปก่อนจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมไปก่อนไม่ กูเลี้ยงต่อ <laughs> พ่องตาย คือดูไปอ่ะ ดูไปก็ ไม่เข้าใจ ทีมตัวเองไป ว่า มึงซ้อมกันบ้างเปล่าวะ นะจับบอลแรก ก็กระโดดกระเดกจับบอลลั่น จ่ายบอลเนี่ยเล่น direct พยายามเล่น direct อ่ะ แมนยูถนัดกับ direct วางยาวมาเลยจากแนวรับ จากแนวลึก ไม่ก็ไม่แม่น นะวางยาวก็ไม่แม่น เคาะบอลวนไปวนมาใกล้ๆอ่ะแม่นแต่ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้คืบหน้ามันไม่ได้คุกคามคู่แข่ง ครึ่งหลังวิลล่าเขาก็เร่งเครื่องขึ้นมา เร่งจังหวะขึ้นมา ประมาณว่าแบบเอามากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เอาทั้งหมดก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ นะก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ยังแบบยักแย่ยักยันอยู่ยังยงโย่ยงหยกจะแย่ก็ไม่กล้าแย่กลัวโดนไฟดูดอะไรประมาณนั้น นะแต่เกมเขาดีขึ้น เขาครองบอลบุกได้มากขึ้น แต่สิ่งที่ผมเห็นนะคือวิลล่าเกมเนี้ยอย่างที่บอกดูเกร็งๆและต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขานะครับ ผมเคยดูพวกเขาเล่นได้ดีกว่านี้ วันเนี้ยนะเกมล่าสุดเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐาน ปัญหาคือ แมนยูก็ เวลาคู่แข่งเขาต่ำกว่ามาตรฐานก็ ไม่กล้าที่จะบุก ไม่กล้าที่จะเปิดเกมรุกแบบเต็มตัว ถามว่าเพราะอะไรก็ เล่นเพื่อไม่แพ้ไง เล่นเพื่อโอเคพอใจกับผลเสมอมาเยือนแอสตันวิลล่านะเว้ย ไอ้นี่มันทีมระดับบิ๊กซิก ทีมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต้มหนึ่งก็ ไม่เสียหายมีค่าโอเคเข้าใจได้หนึ่งแต้มที่วิลล่านะฮะหนึ่งแต้มที่วิลล่าพาร์ค ไม่เสียหายก็จริง นะแต่ เห็นรูปแบบการเล่นเห็นวิธีการเล่นแล้วเนี่ย มันตอแตเหลือเกิน นะมันตอแตมันสิ้นหวังเหลือเกิน พอผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเท่านั้นแหละ ผมเห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะเห็นเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือเอริกเทนฮาก ยิ้มฮะเป่านกหวีดปุ๊บเอริกเทนฮากนั่งอยู่ลุกอยู่ยิ้มเลยยิ้มออกมา เพราะว่า ดีใจที่ ลูกทีมตัวเองที่ทีมตัวเองเนี่ย ควักหนึ่งแต้มอันมีค่าหนึ่งแต้มสำคัญ กลับออกมาจากคู่แข่งนะกลับออกจากบ้านของคู่แข่งกลับมาจากออกมาจากวิลล่าพาร์ค ได้สำเร็จยิ้มแฉ่งเลย ผม ผมไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้นะ คือผมมั่นใจแบบเต็มประดาว่าถ้าเป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ย แล้วเล่นเล่นได้ส้นตีนแบบนี้เสมอกับคู่แข่งนอกบ้านอย่างแอสตันวิลล่าจบเกมป๋าแม่งจะนั่ง ทำหน้าเป็นตูด นะหรือไม่ก็อมชักโครกอยู่ในลำคอ ทำหน้าแบบขมึงตึง อยากกระโดดเตะหน้าคน ขึ้นมาคลามคลันแต่เทนฮากแม่งยิ้มแฉ่ง แล้วก็คิดอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะไปให้สัมภาษณ์เอาดีเข้าตัว นะด้วยคำคมๆด้วย คำพูดที่สวยหรู แม่งซื้อหวยไม่ถูกมันก็เป็นจริงแบบนั้น นะ กุนซือชาวดัตช์ไปให้สัมภาษณ์บอกโอ้ยนี่คลีนชีทมาสี่นัดแล้วทีมมีความยืดหยุ่นนะเล่นดีเกมนี้ <laughs> ถุยสัตว์ นะพอใจกับแต้มหนึ่งโอเค อืมนะพอใจกับคลีนชีทสี่นัดมึงไม่ดูอะไรเฮียมึงยิงได้แค่ห้าประตูไอ้สัตว์ นะมึงยิงได้น้อยกว่ากองหน้าเบรนท์ฟอร์ดอีก นะมึงยิงได้โอ้โห ทีมอื่นเขายิงได้เยอะกว่ามึงกันหมดอ่ะ ไม่ภูมิใจที่ยิงลูกทีมยิงประตูไม่ได้แต่ภูมิใจที่ลูกทีมคลีนชีทสี่นัด <laughs> นะคิดไว้ไม่มีผิดนะก็ สำหรับ กองเชียร์แมนยูสำหรับเรดอาร์มี่ที่ชอบวิ่งเล่นอย่างเริงร่าเริงระบำอยู่ใน ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะฮะเขาอาจจะแบบโอ้ยคำพูดสวยหรู ทีมมีค่า เอ็กซ์ จี มีค่า เอ จี ที่ดีเกมไม่ได้เป็นรองสามารถคุมเกมขย่มแอสตันวิลล่าได้เพียงแต่โชคไม่ดีที่ไม่ชนะ ผมอยากให้ ไป ฟังคำพูดหลังจบเกมของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะฮะอดีตศูนย์หน้าของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่เบิร์ฟนะเฮียเบิร์ฟแกบอกว่า <laughs> ไอ้ผู้เล่นในสนามทุกตัวนะผู้เล่นทุกตัวที่อยู่ในสนามอ่ะ พวกมึงควรจะละอายใจบ้างควรจะทุเรศตัวเองบ้าง ที่ Man of the Match ของเกมนี้คือจอห์นนี่อีแวนส์บนวัยสามสิบหก <laughs> เจ็ด เค